มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9:10 น.ถึง 10 น.ทางสวท.ปัตตานี FM 101 MHz
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ ทางสวทปัตตานี FM 101 MHz และทางเพจเสน่ห์ปัตตานีค่ะ ดิฉันจีธาพันธ์สุวรรณกุลนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังกันตรงนี้ เรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะ ถึงแม้ว่าบ้านเราอาจจะไม่ประสบปัญหานี้ แต่ว่าส่งกำลังใจไปยังภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ที่ตอนนี้เขาก็ประสบปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลนะคะได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ได้แสดงความห่วงใยนะคะ กรณีที่มีฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ปัญหานะคะ ทางในภาคเหนือกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงพื้นที่ทั่วประเทศด้วยค่ะ ด้วยการสั่งการให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ได้ร่วมกัน บูรณาการกันนะคะ ในการที่จะลดฝุ่น PM 2.5 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เขาตอนนี้มีการเริ่มต้นแก้ไขปัญหาจากต้นเหตุค่ะ ก็คือฝุ่นที่มาจากการเผานะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ล่าสุดนะคะ ได้มีการส่งทีมเข้าไปคุยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ในการวางมาตรการการแก้ปัญหาหมอกควัน แล้วก็เตรียมหารือในการประชุมอาเซียนครั้งต่อไปด้วยนะคะ นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ก็ออกมาบอกนะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการจัดประชุมเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของหมอกควันในระดับรัฐบาลค่ะ รวมไปถึงระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสนะคะ ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ที่มีปัญหาเช่นเดียวกันกับประเทศไทยนะคะ โดยไทยเนี่ยได้แบ่งปันความรู้เรื่องของการเผาส่วนมาตรการไม่รับซื้อสินค้าที่มาจากการเผาเนี่ยก็เป็นมาตรการของบางประเทศนะคะ ที่ดำเนินการไปในอดีตที่ผ่านมาค่ะ แต่ประเทศไทยเนี่ยกำลังพยายามหาวิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการซื้อและไม่ซื้อสินค้าที่มาจากการเผาในขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ ส่วนในกรณีภาคประชาชนค่ะ ก็จะลงชื่อยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนะคะ ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของหมอกควันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ รัฐบาลย้ำว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยเกิดมานานแล้ว แล้วก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลพยายามแก้ไขกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่ง ในช่วงโควิด -19 นะคะปัญหาหมอกควันเนี่ยจะเบาบางลงนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นนะคะแต่รวมถึงประเทศไทยที่จะต้องหาทุกมาตรการนะคะในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของหมอกควันหรือฝุ่น PM 2.5 เหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะคะส่วน เรื่องของความร่วมมือกันของประเทศเพื่อนบ้านนะคะในการแก้ปัญหาเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็บอกว่าได้หารือกับสปป.ลาวนะคะแล้วก็จะมีการนำเข้าที่ประชุมอาเซียนในครั้งต่อไปด้วยนะคะเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ปัญหาของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็เรื่องปัญหาหมอกควันด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการคุยกันนะคะในระดับประเทศค่ะเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์กันนะคะว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรที่จะควบคุมถึงต้นเหตุของปัญหาค่ะแล้วก็ มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของ การใช้ประโยชน์จากกลไกในทุกระดับนะคะในระดับทวิภาคีด้วยซึ่งก็จะมีการพูดคุย ในที่ประชุมอาเซียนนะคะอีกครั้งเพื่อที่จะ พูดคุยกันกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะว่าปัญหานี้นะคะไม่ใช่ส่งผลกระทบแค่ประเทศไทยอย่างเดียวแต่ส่งผลกระทบถึงประเทศเพื่อนบ้านเราจำเป็นจะต้องหาแนวทางในการป้องกันในระยะยาวนะคะไม่ให้เกิดปัญหาหมอกควันแบบนี้ขึ้นอีกค่ะแล้วก็ สำหรับตอนนี้เนี่ยดูแล้วสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ย ทางรัฐบาลนะคะก็มีการแก้ปัญหาอย่างสุดความสามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปิดศูนย์ฉุกเฉินด้านการแพทย์สาธารณสุขนะคะในจังหวัดที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็กระทรวงการคมนาคมเนี่ยก็มีการยกระดับมาตรการการตรวจควันดำนะคะจากท่อไอเสียของรถบรรทุกแล้วก็รถโดยสารทุกชนิดในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างหนาแน่นนะคะแล้วก็ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะตอนนี้มีการเร่งรัดประชาสัมพันธ์เชิงรุกแจ้งเตือนล่วงหน้านะคะในพื้นที่ทั้งเรื่องของการที่ใช้เชื้อเพลิงนะคะลดการเผาแล้วก็มีระบบพยากรณ์อากาศความรุนแรงที่อันตรายด้วยนะคะแล้วก็จะได้เห็นจากรายงานว่าเรามีการตรวจนะคะถึงจุดความร้อนในหลายๆพื้นที่นะคะหากมีจุดไหนที่เกิดจุดความร้อนขึ้นก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลกันเป็นพิเศษนะคะเพื่อลดเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 ที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางรัฐบาลนะคะก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างยิ่งนะคะมีการจัดประชุมระบบฐานข้อมูล PM 2.5 ที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะองค์กรมหาชนโดยได้ เชิญผู้เข้าร่วมประชุมนะคะมาพูดคุยกันถึง การบูรณาการนะคะทางภาครัฐและภาคเอกชนนะคะไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ยังมีสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะคะ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่แล้วก็ยังมีตัวแทนจากสำนักงานสถิติแห่งชาติด้วยนะคะ โดยทั้งหมดนี้นะคะยังมีตัวแทนภาคเอกชนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวซ์จำกัดนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทนะคะที่เข้าร่วมที่จะมาร่วมแก้ปัญหาในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะดังนั้นอยากขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะถึงแม้ว่าที่จังหวัดปัตตานีของเราจะไม่ประสบปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะแต่เรื่องราวของการเผานี้ก็จำเป็นที่จะต้อง ควบคุมกันอยู่นะคะเพราะว่าบ้านเราก็มีหลายพื้นที่นะคะที่เสี่ยงที่จะเกิดจุดความร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ป่าพรุหรือในป่าต่างๆนะคะเราก็มีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอยู่ดังนั้นก็อยากจะฝากถึงทุกท่านนะคะเรื่องของการเผาช่วงนี้งดเผานะคะโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนอาจเกิดไฟลุกลามขึ้นได้แล้วก็อาจจะประสบปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะคะได้เช่นเดียวกันแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีรถยนต์รถโดยสารที่อยู่ในความครอบครองนะคะตรวจเช็คควันดำของท่านด้วยตรวจเช็คเรื่องของเครื่องยนต์นะคะจะได้มีลดปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีค่ะ